สวัสดีครับ วันนี้เรามีแปลงที่สวยนะครับที่จะนำมารีวิวทุกท่านรับชมนะครับ แปลงนี้อยู่ในจังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นแปลงขนาดใหญ่นะครับ แปลงขนาด 222 ไร่นะครับ ซึ่งแปลงตรงนี้นะครับ จุดเด่นๆก็คือติดถนนนะครับ หน้ากว้างติดถนนลาดยางนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ติดคลองน้ำนะครับ แล้วก็มีวิวเขา สวยงามนะครับ วิวเขาสวยเลยนะครับ รอบทิศทางนะครับวิวเขา อันนี้รูปแปลงสวยนะครับเพราะว่าหน้ากว้างติดถนนยาวก็ 493 เมตรนะครับ500 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านหลังติดกับคลองน้ำนะครับ 400 เมตรนะครับ ซึ่งเป็นแปลงขนาดใหญ่นะครับ ถ้าใคร กำลังมองหาที่สำหรับทำโครงการขนาดใหญ่นะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับทำค้าขายได้เลยนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับชุมชนนะครับ แล้วก็มีน้ำมีไฟครบนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนะครับ ใกล้ๆโรงเรียน ใกล้ๆอนามัยนะครับ จุดเด่นๆก็คือวิวเขาสวยนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ภูเขานะครับ ห่างกันก็ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นภูเขานะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เห็นวิวเขาสวยงามนะครับ ถ้าใครสนใจ ก็ลองแวะมาดูสถานที่จริงได้เลยนะครับ อยู่ในตำบลไพรนกยูงนะครับอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับ ถ้าใครมาจากกรุงเทพนะครับ ก็ห่างจาก เซ็นทรัลเวสเกต มาถึงแปลงที่ดินก็ 170 เมตรนะครับ อันนี้วิวเขาที่สวยนะครับ วิวเขาสวยงามเลยนะครับ แล้วไงนี่ฮะด้านหลังติดกับคลองน้ำนะครับ ยาวเลยนะครับ ด้านหลังติดคลองน้ำยาว 400 เมตร เหมาะนะครับสำหรับทำโครงการต่างๆนะครับทำโคกหนองนาทำค้าขายได้นะครับ เพราะว่าติดถนนลาดยางนะครับ เกือบ 500 เมตรนะครับ แล้วก็รูปแปลงสวยนะครับนี่ครับรูปแปลงสวยงามนะครับ หน้ากว้างก็ 493 เมตรนะครับ ลึกเฉลี่ยก็ประมาณ 500 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านหลังติดคลองน้ำอีก 400 เมตรนะครับ ถ้าใคร สนใจก็ลองแวะมาดูสถานที่จริงได้เลยครับ อยู่ในตำบลไพรนกยูงอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับ ซึ่งแปลงนี้เราก็ขายราคาถูกๆนะครับ แปลงนี้ เราขายเพียงไร่ละ 120,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับ หน้าติดถนนลาดยางหลังติด กับ คลองนะครับ แล้วก็วิวเขารอบทิศทางเลยนะครับ ซึ่งมี ขนาดเนื้อที่ 122 ไร่ 2 งานกับอีก 63 ตารางวานะครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นก็ 14,700,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเป็นแปลงขนาดใหญ่นะครับ 122 ไร่กว่าๆนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับทำโครงการต่างๆเลยนะครับ เพราะว่าทำเลดีมากนะครับ แล้วก็วิวเขาสวยงามนะครับ ด้านหลังก็ติดคลองน้ำด้วยกันนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับ เราก็จะพยายามหาแปลงที่ดินดีๆสวยราคาถูกๆนำมารีวิวทุกท่าน ได้รับชมอยู่เรื่อยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ